นี่ เมืองไทยทะเลไหนแซ่บสุด
เลสแมน
ไป
เล่มุยเล่มุยเล่
ทะเลเนี้ยแซ่บสุด ยำยำจัมโบ้รสต้มยำทะเลหม้อไฟ ลองสักคำแล้วจะฟินถึงทะเล ยำยำจัมโบ้ต้มยำทะเลหม้อไฟ แซ่บทุกคำที่หนึ่งในใจญาญ่า
ยำยำจัมโบ้
ความสุขคำโต